อื้อหือ สวัสดีครับผม Mister Vray gadget And Review ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Xiaomi Steam Oven นะ เบื้องต้นเป็นเตาอบลมร้อนพลังไอน้ำครับ ที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายเลยในช่วงนี้ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับ และสามารถที่จะทำเมนูเนี่ยได้หลากหลายแบบเลยนะครับ โดยเจ้าเตาอบตัวนี้ครับใช้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ รวมไปถึงมีการใช้เทคโนโลยีในการควบคุมความร้อนที่เรียกว่า เอ็น ที ซี ครับ โดยเจ้าระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำในระดับ หนึ่ง องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ และมีการใช้ระบบในเรื่องของ steam หรือไอน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับทำให้การอบอาหารเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาทำการ unbox นะครับ ดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะ พร้อมกับประกอบเนี่ยการใช้งานไปให้ชมกันแบบสดๆเลยดีกว่าไป เรามาทำการ unbox ดูอุปกรณ์ภายในกันดีกว่านะ ปึ๊บ อ๋อ ถาดเหล็กมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ คู่มือการใช้งานมาให้นะครับ เป็นภาษาจีนนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าการใช้งานเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ มีที่คีบมาให้หนึ่งอันนะ อ่า ดีมากเลยครับ นี่ตะแกรงมาให้หนึ่งอันนะ ตัวเครื่องขนาดเล็กกำลังดีเลยนะ ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตั้งไว้ที่ครัวเนี่ยก็ไม่ได้กินพื้นที่มากนะครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กแบบสามขาแบบนี้นะครับ เห็นไหม แต่ว่าทางนี้เนี่ยตัวของผู้จำหน่ายเนี่ยเขาจะมีการแถมอะแดปเตอร์มาให้ครับ โอ้ นี่ฮะ พร้อมใช้งาน นี่ โอ้โห ถือว่าใส่ใจมากๆเลยครับสำหรับผู้ใช้ในประเทศไทยนะครับ อ่ะ ตัว body เนี่ยเป็นเป็นเหล็กนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบ control ควบคุมการทำงานมาให้ครับ แล้วก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี นะ แสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์Mi Home อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีถ้วยตวงขนาด ห้า มิลลิลิตรนะครับ เอาไว้สำหรับใส่น้ำนะ อย่าทำหายนะครับ เอ่อ เขาให้ใส่นะครับ ตัวของตะแกรงเข้าไป ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้นะ ให้มันคล้องกับเหล็กข้างในนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราดึงออกมานะ ดึงออกมานิดนึงแล้วก็นี่ฮะ ดันกระจกตรงนี้ขึ้นแล้วก็เอา ตะขอเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ อ่า ได้แล้ว เฮ้ย ง่ายๆเลยไม่ยากเนี่ย ซึบ แบบนี้เอง หูง่ายมากฮะ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ตอนเราทำอาหารเนี่ย เราก็เอาเจ้าตัวเนี้ย ใส่เข้าไปด้านในด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะ ปึ๊บ โอเคครับ เรามาเริ่มทำการอบขนมปังจริงๆกันดีกว่านะ ผมมีแซนด์วิชโบราณอันนึงครับ ยังไม่ได้กินเลยซื้อมาหลายวันละ เอาขนมปังนะ ใส่ไว้บนถาดอันนี้ ใส่เข้าไปด้านในนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วอย่าลืมนะ เติมน้ำด้วยฮ่านี่ครับเขาเป็นระบบไอน้ำนะ เพื่อที่จะให้ขนมปังเนี่ยกรอบนอกนุ่มในนั่นเองอ่า ใส่เข้าไป ห้ามิลลิลิตรว่ายเลยนิดนึงฮะไม่เป็นไร แล้วก็เอาน้ำนะ ใส่ไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงไปแบบนี้ครับ กดปุ๊บแค่นี้เอง ผมจะใช้เป็นเมนูที่หนึ่งเลยนะ ที่โชว์อยู่ในนี้เพราะว่ามันเป็นเมนูเกี่ยวกับการอบขนมปังนั่นเองนะครับ เมื่อได้ทำต้องการแล้วกด confirm ครับการทำงาน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากอบไปแล้วสามนาทีเนี่ยขนมปังออกมาจะสวยงามน่ากินมากน้อยเพียงใดครับ อ่ะ โอเค ได้แล้วครับ ดูขนมปังนี่ฮะ มันกรอบนะ กรอบนอกนุ่มในนะ อือหือน่ากินมากเลยฮะ เดี๋ยวลองชิมคำนึงนะ ผมก็ไม่ได้เอามีดมา ขออภัย อือหือ มันอร่อยบอกไม่ถูกเลยอะดูดิ อือหือดูเสียง จากแซนด์วิชที่แบบชืดๆนะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร กลายเป็นแซนด์วิชที่กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากๆครับ อือหือ อ่ะ ฟิน <laughs> โอเคครับ แล้วก็เจ้า Xiaomi Steam Oven ตัวนี้สามารถที่จะต่อแอปพลิเคชันนะ เพื่อที่จะควบคุมการทำงานรวมไปถึงเข้าไปเลือกเมนูการทำอาหารต่างๆได้นะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้จะชื่อว่าแอป Mi Home นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้นะครับ อ่ะเปิดไปที่แอป Mi Home นะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือกภูมิภาคนะครับ เบื้องต้นเนื่องจากว่าตัวของเจ้าเตาอบตัวนี้เนี่ยมันเป็นของเวอร์ชัน China นะครับ เราต้องเลือกภูมิประเทศเป็นประเทศจีนนะครับผม ผมค้นหาก่อนนะครับ ประเทศจีน อ่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่หน้าหลักนะฮะ ก็เลือกทั้งหมดนะครับ กดถัดไป ขณะใช้แอปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ หากว่าใครยังไม่มี user ก็สามารถที่จะกดสร้างบัญชีได้นะ กดสร้างบัญชีนะ แล้วก็สร้างบัญชีใส่เป็นที่อยู่อีเมลนะครับ เอาสักอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กดสร้างบัญชีมี่ กดอันนี้ แล้วก็เลือกไฟจราจรนะครับ หรืออะไรก็ตามที่มันขึ้นมาของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ อะไรก็ได้นะครับ ตามที่ต้องการนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วกดส่งนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้เราทำการนะครับ เข้าไปที่อีเมลนะ ที่เราได้ลงชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ เพื่อที่จะเข้าไปทำการ กดยืนยันนะครับ อ่ะ โอเค กดเปิดใช้งานบัญชีนะครับ กดเสร็จสิ้นแค่นี้เองนะฮะ ใส่ อีเมลกับรหัสผ่านที่ได้บันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ผมบันทึกไว้แล้ว กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เสร็จแล้วไม่ยากเลยนะครับ สมัครง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะ แล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ กดเพิ่มด้านบนนี้นะครับ แล้วก็กดเปิด สแกนหาอุปกรณ์นะครับ ดูก่อนว่าตอนเนี้ยเตาอบเราทำงานอยู่หรือเปล่า อ่ะโอเค แป๊บหนึ่งกดให้มันมีสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ กดไปที่เตาอบนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ เราเตอร์นะครับผม ผมเชื่อมต่อกับอันนี้แล้วกัน ผมปล่อย hotspot จากมือถืออยู่นะครับ ก็ใช้เป็น Wi-Fi จากมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อควรจำนะ Wi-Fi ที่จะต่อกับเจ้า Steam Oven ได้เนี่ย ต้องเป็น Wi-Fi ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เพียงเท่านั้นนะ ใครตั้งเป็นแบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย ปรับลดลงมาให้มันเหลือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหม ง่ายมากเลย เลือกห้องเป็นห้องครัวแล้วกัน อ่ะ ถัดไป อ่ะ ผมใช้ชื่อของมันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ มาเริ่มกันเลย โหลดปุ๊บ อ่ะ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ฮู้ ติดแล้ว เห็นไหม จะมีเสียงดังติ๊ดนะครับ อ่า จะเห็นมีเมนูโชว์อยู่ด้านบนนะ เห็นไหม ก็จะเป็นทำพวกโทสต์ เป็นทาร์ตไข่นะครับ ทาน อ่า ทำพวกของคาวพวกปีกไก่ก็ได้นะ แล้วก็เป็นกุ้งอบนะครับ มีปรับแมนนวลได้นะครับ ปรับแมนนวลก็แล้วแต่ตามต้องการเลยนะฮะ นี่เห็นไหมมีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ ทำอุณหภูมิได้นะครับ เริ่มตั้งแต่น่าจะหนึ่งร้อยองศานะ ไปจนถึงสองร้อยสามสิบองศา คัสตอมด้านล่างได้ครับ ทำ เป็นเมนูอะไรที่เราต้องการแล้วก็บันทึกข้อมูลได้ประมาณนั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำเป็นสเต็กกันดีกว่านะ ผมทำการหมักหมูไว้นะครับ แล้วก็มีพวกพงพวกผักอะไรพวกนี้ใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่เป็นในถาดไปเลยนะฮะ สดๆเลย แล้วก็ใส่พวกผักนะ ผมมีมันฝรั่งนะครับ นี่แล้วก็เป็นพวกพงพวกพริกนะครับใส่ให้มันดูสวยงามนะแล้วก็ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เห็นไหมนี่โอ้โหสุดยอดเลย ลุ้นกัน หน้าตาออกมาจะประมาณไหนไม่รู้นะ ปึ๊บ แล้วก็เครื่อง <laughs> ฝามันดีดนะเวลาปิดอะค่อยๆปิดนิดนึงนะเดี๋ยวกระจกแตกนะครับโอเค แล้วก็ผมไปที่ แอปพลิเคชันนะ มันจะมี Chicken Wing ได้ไหม ไม่แน่ใจลองดู ผมกดไปที่ Chicken Wing เขาเขียนว่า G Moisturizing อ่านผิดขออภัยนะ เขาถามว่าเติมน้ำหรือเปล่าโอเคเอาก็เอานะครับ ผมเติมเลย ห้ามิลลิลิตร นะครับหนึ่งฝานะ แล้วก็เทใส่เข้าไปด้านบนนี้ อ่ะ ประมาณนี้ในการทำพวกอาหารคาวเช่นพวกปีกไก่พวกเนื้อสัตว์เนี่ย เขาจะ set up ให้เราครับอุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยยี่สิบองศาแล้วก็เวลาในการคำนวณเนี่ยอยู่ที่สิบห้านาทีด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่ามีอะไรนะผมกดสตาร์ทเลย ไปลุ้นกันหน้าตาออกมาจะประมาณไหนนะครับ ก็จะเริ่มได้ยินเสียงนะหมูเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะฮะโอ้ยกลิ่นหอมมากเลยฮะในระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็เอามาเช็คดูได้นะว่ามันสุกยังไงต้องการกลับหมูไหมอะไรประมาณนี้ฮะแล้วแต่ตามต้องการของเราเลยนะครับ ขออนุญาตตรวจเช็คนะครับ อ่ะ น่าจะโอเคแล้วนะผมว่า น่าจะเป็นแบบมีเดียมแร กด stop ในแอปพลิเคชันได้เลยนะโอเค อ่ะเสร็จแล้วครับอุ้ย อุ้ยดูดิ โอ้โหดูควันดิฮะ เฮ้ยโห มันฝรั่งสุกกำลังนิ่มเลยนะครับเออใช้ได้ครับ โอ้โหมันหอมมากเลยฮะกลิ่นเครื่องเทศนี่เข้าถึงเนื้อเลย อื้อหือเต็มปากเต็มคำ อื้อหือ เครื่องเทศนี่เรียกได้ว่ามันซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะแบบ กลมกล่อมมากอ่ะ สุดยอด <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าเตาอบ Xiaomi Steam Oven ตัวนี้นะทำอาหารได้ครอบคลุมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารหวานและอาหารคาวนะครับรวมไปถึงการใช้ในการอุ่นอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับท่านไหนที่สนใจครับอยากที่จะหาเตาอบดีๆเทพๆแบบนี้ใช้ในการทำอาหารอยู่ที่บ้านเนี่ยตอนนี้มีจะวางจำหน่ายแล้วนะเดี๋ยวผมจะลงวาร์ปข้างบนโพสต์นี้ให้ละกันนะครับ โอเคครับและสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ กินต่อดีกว่า โอ้ยน่ากินมากเลยครับ อื้อหือ